กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านครับ
นี่ขึ้นนั่นเอง
ครับเมื่อนี้เวลานะครับตอนนี้นะครับเสาร์ของวันที่3วันจันทร์ที่3มาผมมาเจอกันแต่เสาร์นะครับตอนนี้ก็ ตี 4กว่าๆแล้วครับพี่น้องตี 4ใกล้จะตี 5แล้วนะครับ มาพบมาเจอกันในเสาร์นี้เป็น เสาร์ของวันจันทร์นะครับเมื่อนี้วันที่3ครับเมื่อวานนี้ก็ต้องขอกราบอภัย FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ทางแอดวิไลบ่ได้ลงคลิป แนวทางฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน หลังจากรัฐบาลประกาศผล นะครับงวดประจำวันที่1มีนาคมครับ2568ผ่านไปเมื่อวานนี้บ่ได้ลงให้ FC ได้ติดตามกันก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ครับเตรียมการเตรียมงานนะครับ เพราะว่า ตามประเพณีทางอีสานบ้านเฮานะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับช่วง4 โมงกว่าๆนะครับแอดวิไลกับทีมงานผู้ช่วยนะครับจะ มีการทำพิธีสู่ขวัญนะครับตามประเพณีทางอีสานบ้านเฮานะครับ สู่ขวัญนะครับเพื่อต้อนรับตำแหน่ง เพื่อความเป็นสิริมงคล ครับให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับการปฏิบัติงาน เป็นผู้นำชุมชนนะครับ ก็เลยอยากในเตรียมการเตรียมงาน ครับบ่ได้ลงคลิปตัวเลขแนวทางฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันก็ต้องขออภัย นะครับเช้านี้แอดวิไลตื่นขึ้นมาแต่เช้านะครับ ก็เลยจะเอาตัวเลขแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับมื้อนี้แอดวิไลก็จะต้องมีธุระ เข้าไปประชุมทางอำเภอดวนๆนะครับ แล้วก็จะได้กลับมาช่วงบ่ายๆ4 โมงแรงกว่าๆจะ ทำพิธีสู่ขวัญนะครับ ทั้ง ผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยนะครับ ร่วมกันนะครับ ก็เลยมีการจัดเตรียมงานเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปฝากตอนคุณพ่อคุณแม่กันต้องขออภัยเป็นอย่างสูง นะครับหลังจากพิธีสู่ขวัญเสร็จก็คงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ นี่การเตรียมการเตรียมงาน ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับช่วงแรงๆนะครับ หรือว่าตั้งแต่เช้ากันเลย นะครับ ครับตอนนี้ก็ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เด่นล่างของอ.นงลักษ์นะครับแอดวิไลได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับที่ ติดตามทางช่องเฮ้านะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณ นะครับสำหรับ FC ที่โชคที่หมานก็ขอแสดงความยินดีนำนะครับสำหรับ FC ท่านใดบ่โชคบ่หมานก็บ่เป็นหยัง นะครับนี่แม่บ้านเพิ่นก็ตื่นขึ้นมาส่งกาแฟ ให้จิบแต่เช้า นะครับ
ลองทุ่ง
เมื่อคืนนี้ลมแห้งนะครับ FC บรรยากาศหน้าบ้านช่วงกลางเต็นท์ไว้นะครับ เกือบเอาบ่อยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ลมแต่ว่ามีฝนนิดหน่อย นะครับลมแห้งนะครับเอาจังไดกะ ให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังนะครับ ได้ยินข่าวว่าทาง หนองบัวลำพูบ่ แม่บ้านเพิ่นเบิง ทาง ข่าวแอดวิไลเมื่อวานนี้บ่มีแถบเวลาจะได้จับโทรศัพท์เลยนะครับ ทางจังหวัดหนองบัวลำพูว่าลมกระโชกแรงนะครับจังใดก็ให้ระมัดระวังเด้อคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ มันก็เป็นประจำของทุกปีนะครับ ช่วงรอยต่อหน้าหนาวสู่หน้าร้อนนะครับจะมีลมพายุกระโชกแรงให้ระมัดระวัง
จับบ่ถูกเลขวิ่งจับเลขสี่ใส่ถือเขาเลขวิ่ง
เอาเมื่อคืนนี้ นะครับ แอดวิไลก็ได้หาเชือกมาผูกเต็นท์ผูกหยังคือกันนะครับเพราะว่ากางเต็นท์ไว้สองหลัง นะครับเพราะว่าเตรียมงานต้อนรับพี่ต้อนรับน้อง ผู้เพิ่นสิมาแสดงมุตตาจิตนำนะครับทำพิธี สู่ขวัญนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับล่มกะบ่ถือว่าหนักหนาสากันปานใด ก็อ่อนลงเร็วอยู่นะครับ ออนงลักษ์ครับนี่คือ สถิติของเพิ่นงวดที่ผ่านมานะครับถือว่ามาถึง2ตัวเลยนะครับ แนวทางของเพิ่นอนงลักษ์จะเป็นล่างอย่างเดียวครับแอดวิไลลงให้วันที่17ครับนี่คือหลักฐาน17 กุมภาพันธ์ นะครับ2568นะครับ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นจะเรียนบ่ดี
นี่คือ งวดประจำวันที่1 มีนาคม ได้มา4 5 6ปรากฏว่า4 5 6มาทั้ง2ตัว รถส่งน้ำแข็งมาแล้ว นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะหยุดคลิปไปเพราะว่ารถเพิ่นมาส่งน้ำแข็งนะครับ นี่คือสถิตินะครับหลังจากรถน้ำแข็งผ่านไปเมื่อกี้รถน้ำแข็งมาส่งนะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาครับ4 5 6มาถึง2ตัวเลยนะครับสำหรับอนงลักษ์นะครับ คือแนวทางนะครับชุดล่างนะครับแตก54นะครับคุณพ่อคุณแม่54ถือว่าหามาถึง3งวดติดแล้วนะครับ FC นะครับ54นี่คือ สถิตินะครับของอนงลักษ์ มือนี้นะครับได้มาแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียน ตัวเลขแนวทางของอนงลักษ์นะครับใส่เวลาบอดนแป๊บเดียว เตรียมสมุดปากกาไว้เลยนะครับ จะย้อนให้เบิ่งคือเก่านะครับคุณพ่อคุณแม่ เพื่อ FC ที่มาติดตามใหม่เพิ่นจะได้เข้าใจนะครับ
อืมอืมอืมโอเค
ครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำนะครับให้กำลังแรงใจอ.นงลักษ์นำนะครับ ครับย้อนสถิติให้เบิ่งคือเก่า 1/2/68 เด่นมาที่ 0 1 2 แนวทางแตก 5 1 นะครับ งวดประจำวันที่ 16/2/68 การทำสถิตินะครับ FC ที่ติดตามไม่จะได้เข้าใจนะครับคุณพ่อคุณแม่ ได้มาที่ 9 0 1 แนวทางมา 50
อืม เขียน
นะครับ
ฟัง
งวดที่ผ่านมาก็คือ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ 1/3 1 มีนาคม 2568 ได้มาที่ 4 5 6 4 5 6 แนวทางแตก 5 4 นี่คือเป็นลางยางเดี่ยวเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีของอ.นงลักษ์นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วจะเป็นตัวใดเดี๋ยวมารอติดตามกัน นะครับ5มา3งวดติดแล้วนะครับลาง 51 50 54ครับนี่คือแนวทาง นะครับ1มางวดประจำวันที่ 1/2 แตก 51 งวด 16/2 0 มา งวดที่ผ่านมาไม่หมาดๆนะครับมาถึง2ตัวนะครับก็คือ5กับ4นะครับคุณพ่อคุณแม่5กับ4มาถึง2ตัว ครับงวดนี้นะครับ งวดนี้16มีนาคมครับ2568คุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี ครับงวด ประจำวันที่ 16/3/68 ครับงวดนี้ได้มานะครับเขียนตามเลย งวดนี้ได้มา 1 2 3เขาก็มารอผลนะครับคุณพ่อคุณแม่ ต้องย้อนให้เบิ่งนะครับ รอผล นะครับได้1 2 3นะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่คือ แนวทางของอ.นงลักษ์เบิ่งวันที่ให้ดีนะครับงวดประจำวันที่16มีนาคมนะครับ แอดวิไลลงให้วันที่ ลงให้วันที่3นะครับงวดนี้ ลงให้วันที่3นี่คือหลักฐานการลงแนวทางนะครับ ครับวันที่3วันที่3มีนาคม68เอามาล่อผลกันนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่อนนงหลักนะครับ ได้มาที่1 2 3ครับงวดนี้ฝากแชร์ออกไปนะครับอันนี้เป็นสถิติเก่า นะครับคุณพ่อคุณแม่ ย้อนสถิติให้เบิ่งนำ FC คุณพ่อคุณแม่จะได้เข้าใจ เช้านี้จากลากันไปครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ